น้องอันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
นี่ค่ะ
น้องอันคนฝัน้แม่น FC บอกให้ตามหลายเนาะ
โอ ตามจนเจอ
ครับ
อืม
แต่ว่างวดที่ผ่านมากอะรุด
เข้าสาม สามตัวท้ายบ่ที่มันออก
อ๋อ มันไปออกเลขท้าย
แม่นครับ
ผมไม่แม่นเลขหน้าหมุน หมุนสองครั้งแม้สามตัวหน้าสี่หนึ่งศูนย์
แม่นครับ
วางวดก่อนน้องอันฝันเพิ่นมาบอกหนึ่งสี่
หนึ่งสี่ครับ เพิ่นมาแบบศูนย์ศูนย์ก็เลยว่าเอาศูนย์ใส่นำเป็นศูนย์หนึ่งสี่ครับ
ศูนย์หนึ่งสี่สี่หนึ่งศูนย์
อืมศูนย์หนึ่งสี่
ครับ
มันไปออกเลขหยังก็
มันไปออกสามตัวหน้า
สามตัวหน้า
สามตัวหน้าอืม
สามตัวหน้าลอตเตอรี่
ค่ะ
ครับ
แล้วครับผม
ถูกลอตเตอรี่สามตัวหน้าหมุนสองครั้งเนาะ
อืม
ครับ
บานี้ได้ยินมาเมื่อคืนนี่ฝันแล้ว
ครับ เทิงฝันเทิงแบบความจริงพร้อมครับ
อืมทั้งฝันทั้งความจริง
อืม มีฮอดความจริงเลยพี่น้องบาดนี้บ่ฝันอย่างเดียว
ครับ ฝันนี่ฝันว่าได้ปลากาย ปลากายใหญ่นะ บ้านเราก็เอิ้นปลาตองนะครับปลาตองใหญ่โตส่ำคนนะ
โอ้
บ่เคยเห็นเลย
อืมปลาตองไง
ครับ โตส่ำคนเลยครับ
จักโต
ได้ตัวหนึ่งครับ
น้องน้องอ่านไปซิดเบสบ่
ครับ ไปสิดเบ็ด ขี่เรือไปแล้วไปสิดเบ็ดได้ครับ
ได้ปลาตองใหญ่ตัวนึง
ครับ
จับเอามาเลยบ่
ครับ ขึ้นเรือแบบง่ายง่ายเลย จับแบบง่ายง่าย
ปลาคันแม่นนั่นซื้อเลขไว้นี่ถืออยู่เนาะคันฝันว่าจังสันแม่นบ่เบิกทรัพย์
คือกันแล้ว
คันคันฝันว่าได้ปลาเนาะ
อืมแม่น
แต่ว่าน้องอันแห่งอันบ่ทันได้ตัวเลขตอนฝัน
แม่นครับ ทัน ยังบ่ได้ตัวเลข
อันนี้พอได้ปลาฝันว่าได้ปลาแล้วเป็นจั่งใดบาดนี้
เกดมันสะกิดว่าพ่อมาแล้วเด้อว่าซั้นครับ ก็เลย
อ๋อ
มาเบิ่งมาเบิ่งว่าซั้น ผมก็เลยลุกมามานั่ง
น้องเกดปลุก
ครับ แล้วก็มานั่งเบิ่ง น้องเกดก็เว้า เว้าอยู่ผู้เดียว สงสัยจะเว้ากับพ่อนะครับ เพราะว่า
นอนเว้าบ่รึนั่งเว้า
นอนเว้านะครับ ผมก็เลยลุกมาเบิ่ง แล้วตอนนั้นมันเป็นเวลาตีสี่ยี่สิบนะครับ ก็เลยมองออกไปนอกหน้าต่างมันมีแสงเข้ามา ก็เลยเห็นเป็นเงาผู้ชายยืนอยู่นั่น
เห็นอีหลีน่ะ
อยู่หน้า เห็นอีหลีนะครับ ก็เลยคิดว่าพ่อน่าจะมาหาเกดอีหลี เพราะว่าเกดบอกว่าพ่อมาหา แต่ว่าเกดน่ะบ่ได้ลุกนะครับ นอน นอนแล้วก็เว้าคือจั่งเว้ากับพ่อ เว้าแบบอันนี้กันนะครับ
น้องเกดมื่นตาบ่
บ่มืนตาบ่หยังเลยครับ นอนเว้าอยู่นั่นนะครับ เว้าแบบเว้ากับพ่อนะครับ แต่ว่าจับใจความบ่ได้ว่าเว้าอิหยังกันนะครับ
อืม
นอนละเมอ
อืม
ครับคล้ายคล้ายว่าละเมอ
ละเมอเว้ากับ
สิแม่น
ผี
แต่ว่า แต่ว่าบ่
ละเมอ
บ่ได้ละเมอล่ะผมว่า
อืมคล้ายๆละเมอเลยแม่นบ่
แต่ว่าน้องอั้นนอนอยู่ข้างน้องเกดนี่ คือฝันว่าไปซิดเบ็ด
ครับ
ได้ปลาตองใหญ่ตัวหนึ่ง
ครับ
พอฝันอยู่ดีๆน้องเกดเพิ่นฮ้องเอิ้น
แม่นครับ บอกว่าพ่อมาหาว่าซั้นก็เลย
ปลุกอั้นน่ะ
ก็เลยลุกขึ้นมาเบิ่ง เห็นแต่เกดเว้าอยู่ผู้เดียวคล้ายคล้ายว่าเว้ากับไผอยู่นี่ล่ะ ก็เลยมองไปนอกหน้าต่างนะครับ ก็เลยเห็นเป็นเงาคน เงาผู้ชายมายืนอยู่หน้าต่างนะครับ
แต่ว่าน้องอันเลี้ยวไปน่ะเห็นเป็นเงาผู้ชายอยู่หน้าต่างอีหลี
ครับ เงาดำดำเป็นรูปผู้ชายเลยครับ
อืมบ่แม่นพ่อน้องเกดมาหาอีหลี
ผมคิดว่ามา พ่อน้องเกดน่าจะมานะครับ
เพราะว่า เพิ่นสิมาหาน้องเกดตลอด
แม่นครับ แต่ว่าปกติสิมาแต่ช่วงไอ้หวยจะออกนะครับ แต่อันนี้ก็มาไวอยู่ครับ
เอาแต่ว่างวดนี้เพิ่นมาเพิ่นคือมาเร็วแท้ติ
ครับ
ปกติสิมาสมมุติว่าหวยออกวันที่16เพิ่นสิมาคืนวันที่ 15จั่งซี้บ่
ที่สิบห้าครับ แม่นครับ
คืองวด97เพิ่นก็มาบอกมื้อนั้นเลย
ครับ ครับ
แต่ว่าอั่นอันนี้เว้าเว้าเว้าความหลังก่อนที่ว่า97น่ะเพิ่นอยากกินลาบงัว
แม่นครับ
เพิ่นเลยมาบอก97ตัวเดียวแม่นบ่
ครับ
แต่ว่าน้องอั้นน่ะฝันฝันได้อั่นว่าบนออก
เก้าเจ็ดเนี่ย ล่างออกเก้าหนึ่งครับ
ล่างออก 91มันก็เลยมาตรงกันเลยพากันซื้อเนาะ
ครับ
วันนี้แต่งวดที่ผ่านมาเพิ่นมาบอก 14เพิ่นผันศูนย์
หนึ่งสี่ ครับ
น้องอันเลยว่าเอาศูนย์ใส่
แม่นครับ
เป็น 014
ศูนย์หนึ่งสี่ครับ
140จังซี้เนาะ
ครับ
มันเลยไปออกสามตัวหน้าแต่งวดนี้เพิ่นมาบอกอีกบอกว่าจั่งใด
ครับ น้องเกด
เพิ่นบอกเป็นโตบ่
น้องเกดว่า อั่น เพิ่น พ่อมาบอกเป็นโตนะครับ ให้ไปซื้อเลขศูนย์แปดแปดศูนย์ให้ว่าซั้นครับ
พ่อมาบอกน้องเกดนะ
แม่นค่ะบอกว่าไปซื้อเลขศูนย์แปดซื้อสามสิบบาท
แม่นครับ
อืม
เขียนแปดศูนย์แล้วก็เขียนเลขสามศูนย์ใส่
เพิ่นมาเขียนให้ 80แล้วมาเขียน30
แม่น แม่น
ครับ
อ๋อแปดกับสามก็ตัวเดียวกัน
เลย เลยตื่นมาตีสี่เลยมา
ครับ
ไปไปซื้อเลขก่อนหมู่
น้องเกดเลยหูจังค่อยหลังจากที่นอนเว้าอยู่น้องอั้นนั่งเบิ่งน่ะ
ครับ
ก็เลยหูเมียขึ้นมาบ่
ถามว่าอยู่เรือนบ่ว่าซั้นเดะ
แม่น
ก็เลยว่าเอออยู่เรือนนี่ล่ะว่าซั้น ซื้อเลขก่อนว่าซั้น ลุกขึ้นมาฟ้าวซื้อเลขเลย
ตอนตอนจักโมง
ตีสี่ ตีสี่ครึ่งอะครับ
อ่าฝันได้ปุ๊บลุกขึ้นมาซื้อเลยว่าซั่นเจนวดคักบ่บัดนี้
ย้านลืม
อย่าลืมนะ
แน่นอนแต่ว่า
แน่นอนบ่เจ้เอ้า
โอ้ ตีสี่ครึ่งซื้อเลย
แต่ว่าน้องอั้นเห็นเงา เห็นเงา เป็นเงาผู้ชายที่น้องอั้น
ครับ
แต่น้องอั้นก็บ่เคยเห็นนั่นพ่อน้องเกดเป็นโตเพิ่นตอนที่เพิ่นยังมีชีวิตเนาะ
แม่นครับ
แต่เห็นแต่ในรูปถ่ายเพิ่นแม่นบ่
เห็นแต่ในรูปครับ แล้วก็ตอนไปอยู่เรือนเกดใหม่ใหม่เทื่อ เทื่อเดียวครับเห็น
เพิ่นมาหาบ่
แบบกำลังไฟ ไฟมันเสียไหมครับ สวิตช์ไอ้พวกคันเอาต์มันอยู่เทิงเรือนชั้นสอง ย่างขึ้นไปเทิงเรือน เพิ่นก็เลยย่างตัดหน้า เห็นเพิ่นย่างไปสามก้าวครับ เห็นแบบเป็นรูปเพิ่นเลยครับ
อืม
อืม
เห็นเทื่อนั้นเทื่อเดียวสงสัย
แสดงว่าเพิ่นยังนำวนนำดูแลน้องเกดอยู่ตลอด
แม่นครับ
อายุเลาเท่าใดล่ะค่ะ
ประมาณห้าสิบสาม
53
เราเสียตอนอายุเท่าไหร่
ห้าสิบเอ็ด
51
อ๋อเราเสียได้สองปีป่ะ
เอา เอาตอนอายุเลาเสียนั่นแหล้ว
แม่น แม่น
ห้าสิบเอ็ด
51 บ่
แม่น
ใส่อายุนำแหน่เป็นหยังล่ะเนาะ เห็นเพิ่นก็สิบ่มาอายุบ่
แต่น้องเกดอันมักบ้านเลขที่เด้กัน
มักบ้านเลขที่บ่
เรามาหายามใดนี่แม่นบ่น้องเกด
แม่นบ้านเลขที่
แต่ว่าเราเข้าไปในในบ้านบ่ได้แม่นบ่
อืม
เข้าบ่ได้
แล้วน้องเกดไปอยู่บ้านใหม่ๆ
อืม
เลาพามันไปฝันน่ะเลาพาไปนา ไปนาว่าไปกินป่นปลากับ อั่น อั่น ลวก อั่น หน่อไม้อยู่นาว่าซั้น มึงเห็นบ่นากู
อืม
กูเฮ็ดเต็มเบิดเลยว่าซั้น ผู้ใดสิมาเฮ็ดนาบ่ได้เพิ่นไปเช่าเฮ็ดอ้อยก็บ่ได้เดะ
อืม
อั่น
อืม
รถพังเบิด ผู้ใดไปเช่า
โอ้ แสดงว่าเลาอยู่หั้น
แม่น บัดนี้เลาก็เลย อั่น
ขนลุกเลยค่ะ
เลาก็เลยว่าไปซื้อเลขให้แหน่แปดศูนย์ เขียนเขียนใส่กระดาษให้แปดศูนย์ตัวเดียว
อืม โอ้
แล้วบัดนี้ก็เลาก็เลยเขียนสามศูนย์ไปนำซื้อสามสิบบาทพอเลาว่า
อื
ก็เลยเอาสาม
ม
สามศูนย์ใส่
ค่ะ
แต่ว่าแล้วที่เราเขียนให้เราเขียนให้น้องเกดคือแปดศูนย์
ค่ะ
แม่น
อืม
คันแปดศูนย์ก็คือแปดศูนย์ตัวเดียวเลยล่ะ
เลขงามอยู่ค่ะ
ถ้าเลามาบอก
ถ้าคันคันจะจับสามตัวเอาสามศูนย์แปดเนาะ
เนาะ อือ แม่น
เพราะว่าเราบอกซื้อสามสิบบาท แต่ว่าตัวที่เราให้คือแปดศูนย์เนาะ
เลามาบอกจั่งซี้ ตัวเดียวเลย
อืม
ประจำเลามาบอก
เราสิบอกแต่ตัวเดียวเราสิบ่บอกหลายตัว
แม่นแล้วก็บ่ต้องกลับพร้อม
อืม
อืม เก้าแปดก็คือ เอ้อ เก้าเจ็ดก็เก้าเจ็ดตัวเดียว
แม่น
หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งสองก็แม่น
หนึ่งสองกับหนึ่งสองตรงตรงๆ
แม่น สอง ศูนย์สองก็ศูนย์สองตัวเดียว
แม่น
เลา เลามาบอกจั่งซี้
คือน้ำเล่าห่วงลูกสาวเนาะเรานำเรานำ
อืม อืม แม่น
นำนำน้องเกดตลอดอ่ะเดี๋ยวเขียนตัวเลขให้กันเด้อค่ะ FC
เขียนเขียนเขียน
แต่เราตัวตรงเราคือแปดศูนย์แม่นบ่น้องเกด
แม่นจ้ะ
ว้ายงวดก่อนซื้อหลายๆบ่แม่นมันสิมางวดนี้บ่
ท่าเบิ่งโค้งสุดท้ายเลาสิมาหาอีกบ่
ย้อนหลังเดะเนาะอืม
แต่ว่าแต่ว่ารอบนี้มาแปลกอีหลีคุเที่ยเราสิมา
แม่น
ต้องเป็นวันที่ยี่สิบเก้าเนาะคืนวันที่ยี่สิบเก้าสามสิบคือได้ลงทุนเลยคันเรา
50 ก็ได้
อ่าโชว์ตัวเลขหน่อย
สิมา
อันนี้ค่ะ เบิ่งให้
แต่ว่าตัวเน้นก็คือแปดศูนย์เนาะ
เอาสนิท
สามแปดศูนย์
เออเอาตัวใหญ่ก็ได้
เอา อืม
ไม่ค่อยสิใหญ่
เออจั่งซี้น่ะแหม
จั่งค่อยใหญ่ว่าซั้น
มันหั้นน่ะเหลียวบ่เห็น
นี่นะ
เออเออจับ
อ่ะ
นี่ผม
ไปขึ้นมา
สลับอยู่ในนั่นล่ะเนาะค่ะแปดสามศูนย์สามแปดศูนย์สลับกันอยู่หันล่ะ
ตาแล้วยีตาอีก
มันก็เป็นเลขแต่ว่าตัวที่เพิ่นมาบอกเน้นๆนั่นก็คือ
เดี๋ยว
แปดศูนย์เนาะค่ะ
วงกลมหน่อย อ่ะน้องอันวงกลมให้หน่อยแปดศูนย์นะครับผมแปดศูนย์กับสามศูนย์
ใครมาเนาะ FC ป่ะ
วงกลมให้หน่อยอ่าครับผม
อืมบ่ได้รับมา อืม
พูดตัวหรือเปล่า
เพิ่มเพิ่มแปดสามลงไปอีกตัวหนึงเพื่อตัดไว้โลดแต่ว่าตัวเลขเราก็คือ
จังว่าอยู่ไส
แปดศูนย์เนาะที่เราบอก
แม่น FC บ่เนาะรถคุ้นๆอยู่ทางนี้
เราบอกให้ไปซื้อสามสิบบาท
ครับผม
โอ้
นี่ครับผมน้องอั้น
ค่ะเป็นแนวทางจากน้องอั้นเนาะค่ะ คนฝันแม่นนะคะค่ะชอบจังตามเด้อค่ะ พี่น้องแปดสามศูนย์สามศูนย์ศูนย์แปดแปดศูนย์ค่ะ
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางนะคะ แนวทางจากน้องอั๋นนะคะ โอ้ ลมพัดค่ะพี่น้อง แปดศูนย์ สามศูนย์
โอเคน้องอันอ้าว
ตัวเน้นนะคะ แปดสามศูนย์นะคะ น้องอั๋นฝันแม่นนะคะ ค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ได้แปดนาทีเดียว
สวัสดีค่ะ
จานแคมค่อยเปิดว่ามันสิดังบ่ดังเนี่ย